สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราก็พบกันในวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉันอนุภาสีรวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้นะคะ ดัชนีก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะหลังจากที่ได้รับเซนติเมนต์ในเชิงบวกนะคะ จากความคืบหน้าของปัจจัยการเมืองภายในประเทศค่ะ จากการที่ได้ข้อสรุปเรื่องของประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ พรรคเพื่อไทยก้าวไกลค่ะ ก็นำได้เสนอชื่อของนายวันมูฮัมหมัดนอมทานะคะ เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยค่ะ ส่งผลให้เช้าวันนี้นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดตลาดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดจุดสี่หก จุดนะคะเพิ่มขึ้น สิบจุดห้าสอง จุด หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบจุดห้าแปด ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท Central Retail Corporation จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น CRC นั่นเองค่ะ หุ้น CRC ขยับขึ้นมาวันนี้นะคะโดยถือว่าก็เป็นหุ้นในกลุ่ม Domestic Play ที่โดน Spotlight ส่องมาทันทีค่ะ จากที่ปัจจัยการเมืองในประเทศคืบหน้านะคะ ขณะที่ความคืบหน้าของธุรกิจของ CRC เองค่ะ ก่อนหน้านี้นางณัฐธีราบุญศรีซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารธุรกิจพาณิชย์ของ CRC นะคะ ก็ได้มีการแถลงเปิดตัว C-Verse ค่ะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ภายใต้ CRC Immersive Retail Platform ครั้งแรกของโลกนะคะ ผสานกับ Generative เอ ไอ ค่ะสร้างโลกเสมือนเชื่อมทุกช่องทางการซื้อสินค้านะคะ รองรับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจและนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะคะ ที่กลับเข้ามาค่ะ จึงมั่นใจว่าปี หกหก นะคะ รายได้ของ CRC จะเติบโตได้ตามเป้าหมาย สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ C-Verse นั้นเป็นช่องทางที่ลูกค้านะคะ จะได้รับประสบการณ์เหมือนเดินอยู่ในห้างจริงๆ และสามารถสั่งซื้อสินค้าได้จริงผ่านบริการของ Personal Shopper ค่ะผ่านเทคโนโลยี Generative เอ ไอ ที่สามารถโต้ตอบให้คำแนะนำแบบ Real Time และกดซื้อกดเลือกสินค้าลงตะกร้าค่ะ ไปจนถึง ขั้นตอนของการชำระเงินและจัดส่งถึงบ้านภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ โดยบริษัทเริ่มต้นจาก Top Club นะคะ คาดว่าแพลตฟอร์มดังกล่าวก็จะผลักดันให้สัดส่วนรายได้ Personal Shopper เพิ่มขยับขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนอกจากนี้ CRC เองนะคะ ก็มีแผนจะขยายไปในกลุ่มธุรกิจอื่นๆภายในเครือด้วยนะคะ ทั้งกลุ่มของสินค้าความงาม สินค้าเกี่ยวกับบ้าน ห้างสรรพสินค้าในยุโรปอย่าง Rinascente ประเทศอิตาลีนะคะ โดยภายใน สามถึงห้า ปี คาดว่าจะนำทุกสินค้าในเครือของบริษัทนะคะ เข้ามาอยู่ในโลกของโลกเสมือนได้ครบค่ะ แล้วก็คาดว่าสิ้นปีนี้นะคะ จะมียอดดาวน์โหลดของแอปพลิเคชันเกินกว่า สามหมื่น ดาวน์โหลดค่ะ ด้านบล.กรุงศรีพัฒนสินนะคะ ก็ได้มีการออกบทวิเคราะห์ถึงหุ้น CRC ในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ โดยระบุว่ามีมุมมอง neutral นะคะ เพราะข้อมูลส่วนใหญ่ยังเป็นไปตามที่คาดไว้ค่ะ ดังนั้นจึงคาดว่ากำไรปกติทั้งปีที่ แปดจุดหกห้า พันล้านบาทนะคะ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้สมมติฐานยอดขายเติบโตขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ อี บิทดา ขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนโมเมนตัมในไตรมาสที่ สอง ทับ สองพันยี่สิบสาม คาดว่ากำไรปกตินะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง สองพัน ล้านบาทค่ะ ยังเติบโตต่อเนื่อง year on year ตามการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในไทยและอิตาลี ทำให้ เอส เอส จี อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และด้วยยอดขายสาขาเดิมกลุ่มแฟชั่นนะคะ ปกติ margin สูงสุดในกลุ่มธุรกิจ เติบโต บวก สิบหก ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มากกว่าค่าเฉลี่ยบริษัท คาดว่าก็จะหนุน จี พี เอ็ม นะคะ ให้เติบโตดีกว่าเป้าด้วยค่ะ สำหรับ Q on Q นะคะ มองว่ากำไรอาจจะอ่อนตัวลงตามปัจจัยทางฤดูกาลนะคะ โดยทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินก็มีคำแนะนำนะคะ เป็นคงคำแนะนำซื้อค่ะ ต่อหุ้น CRC นะคะ ราคาเป้าหมายของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ประเมินไว้ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ราคาหุ้นของ CRC นะคะ ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ สี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ บวกไป หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์หรือว่าคิดเป็น สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าการซื้อขาย ห้าร้อยหกสิบห้าจุดหกเจ็ด ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรามาฝากกันวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ แล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ สามารถรับชมย้อนหลังนะคะ ได้ทุกๆรายการค่ะ ที่ช่อง YouTube ช่องหุ้น Inside นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้น Inside หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะคะ วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม สวัสดีค่ะ